สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันพฤหัส 23 พฤษภาคมนะวันนี้ 2 คู่ที่ครับมาฝากกันนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยละกันนะครับเป็นฟุตบอลเยอรมันนะครับเป็นเกมเพย์ออฟ ระหว่างทีมที่ลุ้นตกชั้นในบุนเดสลีกากับทีมลุ้นเลื่อนชั้นในลีกา2เยอรมันนะครับก็จะเป็นโบคุมเจอกับ ดุสเซลดอร์ฟนะครับผม โบคุมจะได้เล่นในบ้านก่อนนะครับวันนี้ด้วยสภาพผลงานที่ต้องบอกว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่นะครับ โบคุมชนะแค่เพียง2เกมนะครับจาก12เกมหลังสุด แล้วก็แพ้ไปถึง8เกมนะครับผลงานไม่ดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูจาก ชื่อชั้นเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีกว่า ดุสเซลดอร์ฟนะคือดุสเซลดอร์ฟเนี่ยโอเคแหละมาจากลีกา2เป็นรองอยู่แล้วแล้วก็ผลงานนะถึงแม้ว่าจะดูดีกว่านะครับคือดุสเซลดอร์ฟเนี่ยไม่แพ้ใครมา7เกมติดก็ดูแล้วเรื่องของความมั่นใจก็ถือว่ามีในระดับหนึ่ง แต่อย่างที่บอกครับว่าจริงๆเรื่องของชื่อชั้นมาค่อนข้างจะหนีกันอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ครับยังไงก็ตามครับต่อให้โบคู่จะผลงานแย่กว่าแต่วันนี้เล่นในบ้านแล้วก็ ชื่อชั้นถือว่าดูดีกว่านะครับได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ด้วยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคนะถึงแม้โอกาสมันจะเปิดกว้าง แต่สุดท้ายผมคิดว่าวันเนี้ย โอกาสของเจ้าถิ่นมีมากกว่าในการเก็บผลที่ต้องการได้ก่อนนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลตุรกีครับอันนี้เป็นรอบชิงแล้วนะครับระหว่าง ทางเบซิกตัส จะพบกับแทบซอนสปอร์นะครับ ก็ถือว่าเกมนี้เป็นการพบกันของ2ทีมใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ถือว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าชื่อชั้นเรื่องของศักยภาพทีมถือว่าไม่ได้หนีกันแล้วก็เกมนี้เป็นบอลนัดเดียวเตะรู้ผลเท่ากับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับ จะเป็นเบซิตัสชนะก็ได้จะเป็นแทบซอนชนะก็ได้หรือว่าจะเสมอกันต่อเวลาก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเกมเนี้ย ขึ้นอยู่กับว่าใคร พลาดมากกว่ากันและใครมี ทีเด็ดทีขาดมากกว่ากันนะครับก็ อยู่ที่เกมนี้เลยนะครับซึ่งโอกาสออกได้ทุกด้านจริงๆอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดดูจากผลงานช่วงหลังเนี่ยโอเคแหละเบซิตัสดูดีขึ้นจริงครับหลังจากที่ผลงานแย่มาพักหนึ่งซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าจริงๆเบซิตัสเป็นทีมที่มาตรฐานตกลงไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป็นทีมที่เรื่องของมาตรฐานเรื่องของแต้มเนี่ยไม่ค่อยจะหนีกับพวกทีมอย่างกาลาตาสลายอย่างเฟเนเบเช่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างหลายจุดนะครับมีเรื่องของเกมรุกเกมรับความคงเส้นคงวาเรื่องของนักเตะที่ขาดตัวหลักไปเยอะแล้วก็มาตรฐานเนี่ยมันก็ค่อย drop ตามลงไปนะครับซึ่งทำให้ปีนี้ ลุ้นแชมป์ก็ค่อนข้างลำบากนะครับได้ลุ้นบอลยุโรปก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงกันข้ามกับแทบซอนสปอร์ที่ต้องบอกว่าปีนี้ผลงานค่อนข้างดี แล้วก็ช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างเด็ดดวงด้วยนะครับในช่วง 9 เกมที่ผ่านมาเนี่ย ชนะไปถึง 7 เกมนะครับฟอร์มดีมากๆแล้วก็เกมรุกค่อนข้างจะหวังผลได้ทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้โอเคแหละโอกาสเปิดกว้างก็จริงแต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าถ้ามองในเรื่องของโอกาสเรื่องของความเด็ดขาดแล้วก็เรื่องของความ คงเส้นคงวาเนี่ยผมยังมองว่าแทบซอนดูภาษีดีกว่านะครับ วันนี้บอลนัดชิงแต่ว่าเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยเขาให้ทางฝั่งของ เจ้าบ้านเป็นไม่ใช่เจ้าบ้านสิเบซิตัสเป็นฝ่ายต่อเพราะแต่ที่สนามกลางนะแต่ว่าเบซิตัสเป็นฝ่ายต่อวันนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเชื่อว่าใน90นาทีนะครับแทบซอนไม่น่าแพ้นะครับมีโอกาสเสมอกับชนะ รู้ได้2มุม ให้เชียร์ที่แทบซอนสปอร์แล้วกันนะครับผม สรุปนะครับ2คู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันนะครับก็จะมี ในส่วนของ โบคุม ช่วงเกมนี้ได้ในบ้านก่อนน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้แล้วก็อีกคู่หนึ่งผมเชื่อว่าวันนี้เบซิตัส อาจจะเหนือกว่าอยู่นิดนึงแต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าเรื่องของมาตรฐานกับผลงานเนี่ยแทบซอนดีกว่าเชื่อว่าใน90นาทีไม่เสมอก็ชนะนะครับผม อ่ะนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ